ในโลกความเป็นจริง สิ่งมีชีวิตที่ตายแล้วแต่กลับฟื้นคืนชีพได้ มักจะปรากฏในสื่อบันเทิงแนวสยองขวัญและจินตนาการต่างๆของมนุษย์ เรามักเรียกสิ่งนั้นว่าซอมบี้ สวัสดีครับทุกท่านวันนี้เราจะมาพูดเรื่องซอมบี้กัน ถ้าถามว่าซอมบี้เป็นสิ่งมีชีวิตไหม สำหรับตัวผมเองผมรู้สึกว่าตรงกลางนะระหว่างครึ่งเป็นครึ่งตาย ผมรู้จักซอมบี้ได้จากที่ไหนเนี่ยมันน่าจะเป็นจากพวกภาพยนตร์ต่างๆนานา Resident หรือ Shaun of the Dead อะไรเงี้ยผมน่าจะรู้จักจากตรงนั้นนะครับ แล้วก็ไอ้ภาพยนตร์เนี่ยแหละ เป็นสิ่งที่ทำให้เรามโน หรือจินตนาการได้ว่าเออถ้าพูดถึงซอมบี้ภาพที่เราคิดตามมันก็คือจะเป็นเหมือนคนที่รูปร่างเน่าเฟะ เลือดเต็มและกินคนอื่นได้ อันนั้นคือประเด็นหนึ่งครับ แต่ทีนี้เรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้คือความเชื่อของเรื่องซอมบี้เนี่ยมันคืออะไร มันเป็นแบบไหน มันเกิดขึ้นมาได้ยังไง เรื่องเล่าทั้งหมดเลยเกี่ยวกับซอมบี้เนี่ย อุตสาหกรรมภาพยนตร์อ่ะเขาหยิบจับไปสร้างเป็นพล็อตเรื่องใหม่ๆที่แตกต่างจากเดิมคืออะไรบ้าง ไม่ใช่แค่ซอมบี้มนุษย์ มันอาจจะมีซอมบี้อย่างอื่นด้วย เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่า เออ เขาหยิบจับพล็อตตรงเนี้ยไปใส่เรื่องไหนไว้แล้วบ้าง ว่ากันว่าคำว่าซอมบี้เริ่มแพร่หลายจากภาพยนตร์เรื่อง Night of the Living Dead ในปี หนึ่งเก้าหกแปด ของจอร์จแอนดรูโรเมโร ซึ่งเขาเองได้แรงบันดาลใจมาจากนิยายเรื่อง I Am Legend ที่เขียนขึ้นในปี หนึ่งเก้าห้าสี่ โดยริชาร์ด แมทเทอร์สัน แต่หลายครั้งเหล่าคนใคร่รู้ก็มักจะย้อนไปมองหาเรื่องเล่าต้นกำเนิดเกี่ยวกับซอมบี้ ซึ่งเอาเข้าจริงๆแล้วก็หนีไม่พ้นเรื่องราวที่เกี่ยวกับลัทธิวูดูของชาวเฮติ ซึ่งเชื่อว่ามีบทบาทสำคัญในการสร้างตำนานซอมบี้ และนี่คือหนังสือภาษาอังกฤษเล่มแรกครับที่พูดถึงความเชื่อเกี่ยวกับซอมบี้เกี่ยวกับพิธีกรรมในการปลุกซอมบี้ขึ้นมาให้มันมีชีวิตครึ่งเป็นครึ่งตายของวิลเลียมซีบูครับนักหนังสือพิมพ์ชาวอเมริกันครับที่ผู้ที่มีความหลงใหลในเรื่องลี้ลับ แล้วก็เรื่องชวนขนหัวลุกต่างๆ พวกเขายังเล่าต่อกันอีกว่าซอมบี้มันคือซากศพไร้วิญญาณของมนุษย์แต่ถูกทำให้เดินและเคลื่อนไหวราวกับว่ายังมีชีวิตอยู่ โดยหมอผีหรือโบกอคือผู้ที่มีพลังอำนาจในการปลุกซอมบี้ เขาจะไปที่หลุมฝังศพและเน้นหาศพที่ยังฝังอยู่ใหม่ๆ ก่อนจะขุดร่างนั้นขึ้นมาแล้วปลุกเสกด้วยเวทมนต์ดำหรือวิชาบางอย่างให้มันเคลื่อนไหวและใช้งานมันเยี่ยงคนรับใช้หรือทาส แถมในบางครั้งก็ใช้มันไปกระทำในสิ่งที่ผิดแทนผู้ที่ปลุกเสกมันขึ้นมาอีกด้วย และนี่ก็เป็นบางส่วนจากโลกภาพยนตร์ที่หยิบแนวคิดเรื่องซอมบี้ไปลงแผ่นฟิล์ม เพื่อถ่ายทอดความน่าสนใจและน่าหลงใหลของซอมบี้ในมุมที่ต่างกันออกไป หลังจากนี้เราจะหยิบยกสองตัวอย่างหนัง Game of Thrones จะเป็นฉากมังกรซอมบี้แล้วก็ Army of the Dead ที่เป็นเสือซอมบี้เพราะผมรู้สึกว่าการหยิบพล็อตซอมบี้ไปใส่ในตัวละครที่เป็นมังกรเหมือนสัตว์ในเทพนิยาย หรือเอาไปใส่ในสัตว์เช่นเสือเนี่ยเป็นการเล่าเรื่องในอีกแบบหนึ่งที่เรายังไม่เคยเจอเราไปเริ่มกันที่ Game of Thrones กันเลยครับ นี่คือ Game of Thrones ครับซีรีส์การเมืองชื่อดังเรื่องนี้แอบปนความแฟนตาซีอยู่ก็คือทำให้เสน่ห์ของเจ้าซีรีส์เรื่องนี้มันน่าติดตามแล้วก็น่าหลงใหลยิ่งขึ้นโดยฉากที่เราจะหยิบมาพูดถึงกันมันคือการนำพล็อตของซอมบี้ไปใส่ในมังกรก็ทำให้ผู้คนแบบตื่นตาแล้วก็น่าสนใจมากยิ่งขึ้น มังกรจัดได้ว่าเป็นสัตว์เทพนิยายที่ทรงพลังมากใช่ไหมครับ และหลังจากที่ซีรีส์นี้มีการต่อสู้กันระหว่างซอมบี้กับมนุษย์โดยมีกำแพงกั้นเป็นศึกแย่งชิงดินแดนก่อนที่ความหนาวจะมาเนี่ยนะ มังกรก็ได้ถูกนำมาเข้าร่วมสงครามเพื่อจะหยุดยั้งสงครามนี้แต่เนื้อเรื่องของ Game of Thrones ก็จัดทำออกมาให้มังกรหนึ่งตัวต้องพลาดท่าโดยการที่โดนหัวหน้าของฝ่ายซอมบี้เนี่ยนะ ใช้เหมือนหอกน้ำแข็งเนี่ยขว้างเข้าใส่ ร่วงหล่นลงสู่พื้นน้ำแข็ง หลังจากที่จัดการมังกรตัวนั้นได้แล้วเขาก็ให้ลูกน้องเนี่ย ไปลากไอ้เจ้ามังกรเนี่ยขึ้นมาจากน้ำซึ่งในซีรีส์ ก็ถ่ายทอดให้มังกรมันดูแบบ ตัวใหญ่แล้วก็หนัก ก็คือเหมือนเป็นสัตว์ที่ ยิ่งใหญ่มากทรงพลังมากฉากนี้มันแสดงออกมาให้เห็นว่าเออมันต้องใช้ จำนวนซอมบี้เกือบร้อยเกือบพันคนในการลากมันขึ้นมาพร้อมโซ่อีกสามถึงสี่เส้นและหลังจากนั้นเมื่อได้ซากศพจากมังกรที่พื้นน้ำแข็งขึ้นมาแล้วใช่ไหมบอสใหญ่จากฝั่งซอมบี้เอามือเหมือนแตะที่หัวของมังกรก็เหมือนรายเวทเหมือนเป็นวิชาวูดูวิชาคาถาอะไรสักอย่างกลายเป็นการปลุกเจ้าสัตว์ร้ายเนี่ย จากเทพนิยายให้กลับมามีชีวิตครึ่งเป็นครึ่งตายอีกครั้งแล้วก็ดวงตาสีฟ้าก็ได้เปิดกว้างขึ้นเป็นยานพาหนะให้หัวหน้าของฝ่ายซอมบี้เนี่ยบินขึ้นไปบนฟ้าเว้ยเพื่อแสดงพลังของเจ้ามังกรตัวนี้มันก็คือการไปทำลายกำแพงที่กั้นระหว่าง มนุษย์แล้วก็พวกซอมบี้ไว้ ซึ่งฉากที่ทำลายกำแพงก็เป็นอะไรที่แบบยิ่งใหญ่เพราะว่าการพ่นไฟที่เป็นสีฟ้าและกำแพงก็ได้ร่วงทลายลงมา ก็ทำให้รู้สึกว่ามังกรในเรื่องซอมบี้เนี่ยน่าสนใจ และนี่เองก็เป็นการหยิบพล็อตเรื่องซอมบี้มาใช้ได้แบบเร้าใจแล้วก็ไม่ได้ซ้ำเดิมจากที่เราเคยเจอ เหมือนซอมบี้มนุษย์ ถึงแม้ว่าฉากมังกรเนี่ยมันจะดูน้อยนะแต่ว่ามันสร้างความประทับใจให้ผู้ชมได้อย่างมากเพราะว่าผู้ชมในเรื่องนี้ก็จะคอยติดตามว่าเมื่อไหร่มังกรจะสู้ว่าเมื่อไหร่มังกรจะออกมาก็เป็นหนึ่งในพล็อตเรื่องที่หยิบจับเข้ามาใส่กับมังกรแล้วทำได้ลงตัวและอีกหนึ่งเรื่องคือซอมบี้จากเสือครับ หยิบจับพล็อตซอมบี้ไปใส่ในเสือครับคือเรื่อง Army of the Dead คือเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการปล้น ช่วงนั้นเองตัวละครมีความจำเป็นที่จะต้องเข้าไปในพื้นที่ที่อันตรายครับ ซึ่งพื้นที่นี้ก็จะ บอกว่าติดเชื้อไวรัสหรือเชื้อซอมบี้อยู่ เมื่อเข้าไปในพื้นที่นี้เอง ก็ต้องพบกับเจ้าเสือที่ติดเชื้อแล้ว เราจะเห็นได้ชัดว่าเสือคือผู้ปกครองพื้นที่บริเวณนี้ มาพร้อมกับความน่ากลัวแล้วก็ความสยดสยองในในรูปแบบที่แตกต่างออกไปในรูปแบบที่แปลกตาเรา คือการหยิบพล็อตเรื่องซอมบี้มาใช้กับสัตว์ร้ายแบบเสือก็ดู จะเข้าท่าแล้วก็ดู สร้างสรรค์ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง เพราะว่าเสือเองก็เป็นสัตว์ที่ดูร้ายอยู่แล้ว แล้วก็หยิบ เชื้อซอมบี้ที่ ความน่าสยดสยองมันเพิ่มขึ้นอีกมาใช้ ก็ทำให้เรื่องนี้ดูขึงขังขึ้นแล้วก็ดูน่าตื่นเต้น เพราะผู้คนก็อยากเห็นว่าเออถ้าเสือซอมบี้ออกล่าแล้วจะเป็นยังไง และนี่ก็เป็นเพียงบางส่วนที่ผู้กำกับหลายๆคนหยิบจับพล็อตซอมบี้ไปเล่าแล้วก็ไปเล่นในบทที่ต่างกันออกไป แต่สุดท้ายแล้ว ความเป็นซอมบี้ก็ยังคงความสยดสยองไว้ให้ผู้ชมได้ติดตามดูต่อไปว่า ไอ้ซอมบี้เนี่ยมันจะสามารถพัฒนาไปเป็นเรื่องอื่นๆได้อีกมากน้อยแค่ไหน
ความเชื่อเรื่องซอมบี้มันเกิดประมาณ ยุคที่ยังมีการค้าทาสอยู่ใช่ป่ะ แล้วตอนนั้นอ่ะคนขาวอ่ะก็จะชอบกดขี่คนดำ ซอมบี้ก็เลยถูกจับไปเปรียบเหมือนคนดำ กลายเป็นสัญลักษณ์ของความสูญเสีย ไม่ว่าจะเป็นจิตวิญญาณหรืออิสรภาพที่ถูกเอารัดเอาเปรียบจากคนขาว แล้วก็เป็นแรงงานที่คอยรับใช้คนขาวตามประวัติการค้าทาสที่เคยมีมา
ในยุคสมัยใหม่เองก็คงไม่ต่างกัน การทำงานภายใต้โลกที่หมุนไปด้วยแรงขับเคลื่อนของทุนนิยม สร้างความเจริญก้าวหน้าให้แก่นายทุน มนุษย์ต้องทำงานราวกับว่าขายวิญญาณและความอิสระ สิ่งเหล่านี้สามารถจำลองให้อยู่ในร่างของซอมบี้ที่ไร้วิญญาณได้ กลายเป็นวัฏจักรที่เราถูกปลุกขึ้นมาให้มีชีวิตเพื่อทำงานในทุกวัน และเป็นสัญลักษณ์แห่งการเสียดเย้ยโลกปัจจุบันได้เป็นอย่างดี ซอมบี้